ไม่ใช่ก็ได้ นี่ก็ประดูป่านะครับ ก็ปลูกไว้อย่างนี้แหละครับปลูกไว้แทบจะเมตรต่อเมตรเลย ก็ไม่รู้ว่ามันจะโตให้หรือเปล่า อันนี้ก็ไผ่ซางหม่นกำลัง ออกหน่อนะครับ ก็ ไม้ลำบ้าง เอาไปกินบ้างนะครับเอาไปให้แม่ อันนี้ต้นมหาด มันน่าจะสามปีแล้วมั้งเนี่ย นะครับ สูงประมาณสักเมตรหนึ่ง ส่วนนี้ต้นมะรุม โดนตัดไว้นะครับเอาไว้แค่ประมาณสักเอวนะครับเพราะว่า กะว่าจะเอาไว้กินยอดนะครับ ไม่ได้จะกินดอกหรือกินฝักของมัน เอาไว้ ไว้เอายอดเนี่ย ไปลวกไปนึ่งกินกับน้ำพริกกินกับนึ่งปลานะครับ อันนี้ก็ไผ่ซางหม่นนะครับ อันนี้มะขามเทศ มะขามเทศซึ่งเกิดจากเมล็ดนะครับ ก็ลูกมันปีแรกยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เป็นเม็ด เป็นฝักรีบๆเล็กๆนะครับแต่ก็ยังมีรสชาติมันอยู่ ก็จะสู้ต้นแม่พันธุ์ที่เป็นกิ่งตอนไม่ได้นะครับกิ่งตอนก็จะจะฝักใหญ่นะครับ นี่ก็ ต้น พยุงนะครับ ผมก็แต่งกิ่งซะสูงปี๊ดเลย นะ เพราะผมไม่ชอบให้มันแตกกิ่งออกมาด้านข้าง มันจะทำให้เดินลำบาก อย่างเงี้ยนะครับ เอามาปลูกไว้มันไม่ตายนะครับต้นเล็กนิดเดียว มันมีรากอยู่ เหมือนจะตายแต่นานไปมันก็เกิดเหมือนเดิม มะฮอกกานีสูงท่วมหัวละ แต่โตช้านะครับ ไม่รู้เป็นเพราะสภาพดินหรือว่า เป็นเพราะต้นพันธุ์นี่มันไม่แข็งแรงก็ไม่รู้เพราะมีบางต้นนี้มัน ต้นสูงประมาณ ห้าหก เมตรไปแล้ว ดูครับ นี่ยางนา อันนี้สูงท่วมหัวแล้วนะครับถ้าลงมาเดินด้านล่าง ผมชอบแต่งกิ่งมันเหลือเกิน แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันสูงพ้นหัวผมก็จะไม่แต่งละไม่ยุ่งแล้วนะครับ บางทีถ้ามันเป็นพุ่มเยอะมันก็อาจจะ ล้มง่ายก็ได้นะครับเพราะว่าลมมันแรง ส่วนต้นนี้ประดูป่า กำไม่มิดละ ต้นนี้น่าจะมีสัก สี่ปีได้แล้วมั้ง นะครับ อายุน่าจะประมาณ สี่ปีได้